สวัสดีจ้า มื้อนี้พบกันอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ตั๊กแตนชวนกินส้มมะขามน้อยเด้อจ้า น้ำปลาแดกนัวๆเด้อค่ะ แซ่บคือเก่าค่ะมื้อนี้พากินส้มเด้อจ้า ปลาแดกเป็นต่อนจ้ะพี่น้อง เผ็ดๆจ้ะ ใส่น้ำตาลหลายๆหวานๆในจังหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ผงชูรสหลายๆจ้ะ ส้มมะขามน้อยเนาะจ้ะ มาเด้อจ้า กินส้มกันเนาะค่ะ มื้อนี้ตั๊กแตนพากินส้มเด้อจ้า ยายตั๊กแตนพากินส้มมะขามน้อยเด้อค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อืม ส้มจ้ะพี่น้อง ส้มค่ะ ปลาร้าเป็นตอนเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ ปลาร้านัวคักจ้ะพี่น้อง เผ็ดๆนะจ๊ะ อืม ส้มจนเห็นดาวจ้ะพี่น้อง มะขามยังปัดส้มแท้เนาะ ถามแม่ค้าว่าส้มบ่ก็ว่าแม่ค้าก็ว่าบ่ส้มจ้ะพี่น้องซื้อมาจากตลาดจะมะขามน้อยก็ได้ มะขามถึกน้ำฝนบ่เนาะจ้ะ ส้มแห้งจ้ะ ว่างๆเข้ามาคอมเมนต์ติชมกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า ทักทายกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มากินส้มมะขามนำกันเด้อจ้า ก็อยากฉีกตอนปลาร้าเนาะจ้ะพี่น้อง ขออภัยผู้บ่กินปลาร้าดิบเด้อจ้ะ สิบ่ไหวเนาะจ้ะพี่น้อง ตั๊กแตนก็ขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ด้วยจ้า คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าตั๊กแตนก็ที่เอาเมนูแซ่บๆจ้ะมาสู่พี่น้องกินอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตั๊กแตนในเด้อจ้าเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันตลอดไปเนาะค่ะพี่น้องป้องปายคลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนค่ะสวัสดีเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ